ในโรงเรียนของเราหรือบริเวณโรงเรียนของเราครับ มีปัญหาเรื่องขยะครับ น้องหรือผู้ปกครองครับ ทิ้งขยะไม่ถูกที่ครับ ผมชื่อปอนครับ มาจากโรงเรียนวัดแสงสรรค์ครับ
ครับ ชื่อพัดนะครับ มาจากโรงเรียนวัดแสงสรรค์นะครับ
ชื่อบาสนะครับ ชื่อเด็กชายภูดลแช่มช้าง
No more single use plastic ครับ ในโรงเรียนของเราหรือบริเวณโรงเรียนของเราครับ มีปัญหาเรื่องขยะครับ น้องหรือผู้ปกครองครับ ทิ้งขยะไม่ถูกที่ครับ โครงการของผมเนี่ยมีการให้น้องๆเก็บขยะ ครับ แต่ว่าไม่ใช่การเก็บขยะที่ธรรมดา จะให้น้องๆมีการแข่งขันกันครับ โดยที่ว่ามีมัธยมกับประถมแยกกันครับ ใครที่เก็บขยะได้เยอะอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการให้ของรางวัล หรือให้ผลไม้ ผักผลไม้อะไรประมาณนี้ครับ โดยการเก็บขยะอย่างเงี้ยครับ จะไม่ใช่เพียงแค่ว่าเก็บขยะแล้วมันยังเหลืออยู่ แต่เราจะเก็บไว้ที่ที่หนึ่งเพื่อที่จะให้แบบว่าบริเวณโรงเรียนหรือชุมชนมีความสะอาดครับ โครงการของเราอะครับ จะเอาขยะที่นำมานำมารีไซเคิลนำมาขายนำมาประดิษฐ์ โดยขยะพวกนี้จะไม่สูญเปล่าครับนำจะจะเอามาใช้ในชีวิตให้ได้มากที่สุดครับ
เป็นคนทำ PowerPoint ครับ แล้วก็เป็นคนจัดหาสื่อ
สร้างเพจของเราก็มีเพจชื่อว่า No More Single Use Plastic ครับ ชื่อตามโครงการเลย เพจที่แบบให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ เพราะว่ามันเป็นปัญหา ของโลก
ก็ มีความคิดที่ขัดแย้งกันครับ แล้วก็ ไม่เชื่อใจกันหรือเหมือนว่าไม่ทำตามกันอะไรประมาณนี้ครับ
ปัญหาคนไม่ค่อยสนใจครับ ไม่ค่อยสนใจเพจ เพราะ เพราะว่าคิดว่า มันน่าจะน่าเบื่อ แล้วก็ ถ้าแบบคนในโรงเรียนแบบชวนไปอบรม เขาก็น่าจะคิดแบบ น่าเบื่อจัง แดดร้อนเหนื่อยอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่อยากทำ
อธิบายแล้วก็ คุยกันปรับความเข้าใจครับ
ชวนให้คนที่แบบเขาสนใจจริงๆอะมา แล้วก็ให้เขาไปบอกต่อ ให้เหลือแบบคนที่น้อยมากๆที่ไม่สนใจ เพราะคิดว่าแบบ เอ้ย เธอทำเหรอ ฉันก็ทำนะ เดี๋ยวฉันไปทำด้วยอะไรแบบเนี้ย
ได้ความเป็นผู้นำครับ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆที่แบบว่าเรายังไม่รู้ในด้านนี้ เช่นการคัดแยกขยะ การทิ้งขยะให้ถูกที่ครับ
ได้ความรู้จากการแยกขยะครับ เพราะว่าไอ้ตอนแรกเลยอะผมไม่คิดที่จะแยกเลย เพราะคิดว่าแบบมันขี้เกียจอะแยกไปก็เท่านั้นอะแต่ว่าตอนเนี้ยก็ได้รู้แล้วว่าถ้าแยกขยะมันสามารถนำขยะนั้นอะไปใช้ให้ไปไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายที่สุด ไม่ต้องแบบ ทิ้งไปแล้วเขาต้องมานั่งแยกทีหลัง
ส่วนหนึ่งอ่ะก็คือได้ได้ความสามัคคีแล้วก็ การแบ่งหน้าที่ของหัวหน้า
ขอบคุณทีมงานแล้วก็สสสครับที่มาให้ความรู้และสนับสนุนพวกผมในการทำโครงการ เพราะว่าถ้าไม่มีสสสก็อาจจะทำโครงการไม่สำเร็จได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางสาวจนาเสริมสงนะคะ เป็นครูที่ปรึกษาโครงการ No More Single Use Plastic ค่ะ ค่ะ ที่มาของโครงการนี้ค่ะอพอดีคุณครูเล็งเห็นถึงความสำคัญของ ขยะในโรงเรียนของเราว่ามันยังไม่มีการจัดการเกี่ยวกับการแยกขยะ เพราะเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเวลาที่เราที่เด็กๆรับประทานอาหารอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีขยะ เยอะแยะมากมายเลย เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทิ้งตรงไหนดี แยกตรงไหนดีให้มันเหมาะสม ครูก็เลยคิดว่าอยากจะให้เด็กๆที่เป็นแกนนำช่วยในเรื่อง แนะนำน้องๆนะคะ ให้มีการแยกขยะให้ถูกที่ เท่าที่เราเห็นที่เด็กๆทำนะคะ ก็ มีความชัดเจนขึ้นว่าเด็กสามารถแยกขยะเป็น ขอเชิญชวนนะคะ บุคคลทั่วไปหรือว่าไม่ไม่เฉพาะกับเด็กๆนะคะ ก็การช่วยลดขยะในในบ้านหรือชุมชนของเรา เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นชุมชนที่ใหญ่ก็ได้ เป็นในบ้านของเรานะคะ มันก็จะช่วยให้ บ้านของเราน่าอยู่ ชุมชนน่าอยู่นะคะ แล้วก็ มันจะทำให้สิ่งแวดล้อม โดยรอบของเราเนี่ย ดียิ่งขึ้น